สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามเย็นนะครับ ค่ำวันที่ 29 เมษายน 2568 นะครับ เพิ่งกลับเข้ามาบ้านนะครับผม สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับ เวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะครับผม มื้อนี้บรรยากาศปลอดโปร่ง หลังจากมื้อวานฝนตกพี่น้องนะครับ พายุนะครับ มื้อวานฝนตกพายุท่านผู้ชม วันนี้บรรยากาศปลอดโปร่งนะครับ บ่ฮ้อนพี่น้อง มื้อนี้บ่ฮ้อน เอานะครับ ก่อนกลับเข้ามากะแวะตลาดท่านผู้ชมนะครับ ตลาดสดเทศบาลตำบลหนองหลวง มื้อนี้ได้หน่อไม้สดท่านผู้ชม หน่อไม้สด อันนี้เป็นชุดผักรวมนะครับ มียานางนำนะครับ อันนี้ได้ข้าวเกรียบนะครับ ข้าวเกรียบเป็นขั้นได้ปิ้งดอกพี่น้อง ข้าวโป่ง ข้าวเกรียบบ้านเฮา เอามาให้ยายอ้วนกับยายจ่อย ยายอ้วนมากิน แล้วก็ที่เด็ด ที่เด็ดนะครับ <laughs> ที่เด็ดพี่น้อง จับถุง อึ่งท่านผู้ชม อึ่ง บ่ทันอึ่งแม่ไข่นะครับ แม่ไข่เขาเจ้าเอาไปหมดแล้ว
เหลือแต่ลูกมัน
<laughs> เหลือแต่ตัวบ่ไข่เพิ่นว่านะครับ เอามาฝากพี่เขยนะครับ มาฝากพี่เขย อันนี้แม่หมูได้
กินนูนใหญ่
แมงกินนูนใหญ่พี่น้อง แมงกินนูนใหญ่มาแกงใส่หน่อไม้ เอานะครับ เดี๋ยวจะพาไปถามพี่สาวท่านผู้ชม จังไปฟังนำกันนะครับ เอาอึ่งไปให้เพิ่นกับข้าวเกรียบท่านผู้ชม มื้อนี้ได้แค่นี้มาให้เพิ่นนะครับ บ่าวเฒ่าได้หน่อไม้มาให้เจ๊ลอตเตอรี่แกง แม่หมูก็เลยได้ไอ้แมงกินนูน
กินนูนใหญ่ค่ะ
กินนูนใหญ่มาใส่
จ้ะ
เอาไปท่านผู้ชม พาไปถามพี่สาวยายจ่อยนะครับ สองเฒ่า สองเฒ่าอยู่นี่แหละ <laughs> แวะตลาดมื้อนี้ว่าจะซื้อปลาซิวมาให้ก็บ่มี ปลาซิวก็บ่มี ข้าวเม่าก็บ่มี
เออ ฝนตกแล้วเด้
ยายอ้วนมาแล้วบ่ได้กินข้าวเม่า เออ
บ่ได้กินว่าเป็นหยัง
เอามานั่งพี่
เบี้ยกินดอก
เอาเครื่อง
ฮ้อนเหี่ยหลาย ฮ้อน
อ่ะ สวัสดี สวัสดียามเย็นนะครับ ยายอ้วนกับยายจ่อย อิหยังล่ะ มาคือบ่ลงโปงเปง
โปงเปงเลย ฝาหม้อตก
บ่ลงโปงเปงกันเลยนี่
เมื่อวานนี่น้ำท่วมพี่น้อง
น้ำท่วม
นะครับ ครัวข้างเราน้ำท่วมเมื่อวานนี่
น้ำท่วม
ฝนตกแฮง เอามื้อนี้ได้ข้าวเกรียบมาให้
เออ ย่างข้าวเกรียบ
ย่างข้าวเกรียบ อันนี้อึ่ง
โอ้ย อึ่ง
เออ อึ่งพุ่น
เออ
นอนอยู่ในเฮือนพุ่น
สองเฒ่าได้กินบ่เนี่ย
บ่
แน่เลยซื้อให้พี่เขย
พี่เอกซื้อมาอยู่ ผัดปลาดุกมาอยู่
บ่ เออ ยังในหม้อน่ะ
อันนี้เด็กก็
ว่าสิทอด
ปลา
ทอดปลาพร้อมว่าน
ว่านหลาย ไม่ไงอันน้ำตาร่วงก็ให้แล้ว
ไม่ ยายน้ำตาร่วงเอาไปแล้ว
ไปแล้ว ยายน้ำตาร่วง
พี่สาวท่านผู้ชมมียายอ้วน ยายจอย กับอีกคนหนึ่งก็เลยตั้งฉายาเพิ่นว่ายายน้ำตาร่วงนะครับ
เพิ่นหัวว่าซั่น
เออ เพิ่นจะเป็นคนที่ว่าดีใจน้ำตาเพิ่นก็จะไหล เสียใจน้ำตาก็จะไหล ตื้นตันก็จะเบ้าหยังแน่ก็น้ำตาจะไหล แล้วเราเป็นคน อันนี้น้ำตาไหลไว
ตาไหลไว
เออ เพิ่นยายน้ำตาร่วงจะง่ายๆ พี่น้อง เออ ถามเพิ่นว่ามักบ่ เพิ่นมักอะ เพิ่นว่ามักบ่ล่ะ
มัก หัวว่าซั่น
หัวว่าซั่น มันทำคือไทย
ทำคือไทยเนี่ยม่วน
คือไทยซื้อให้เด็กม่วนแต่ว่าซั่น
เอ้า ยายจอยว่ามีหยังจะบอกยายจอย
โอ้ย
เห็นยายอ้วนเว้าสู่ผมฟังดอก
ฝันแหม เออ ฝันสองคืนละ สามคืนละ
เอาฝันก่อนยายอ้วนบ่
ฝันก่อน
บ่
ฝันก่อน
เห็นยายอ้วนมาเล่าให้ฟังว่า
ยายอ้วนทันได้มา
ทันได้มา
ทันได้มา ยายฝัน
เอาคือบ่เล่าให้
ฝันจังมื้อคืนสิ มื้ออื่นยายอ้วนจังมา
บ่
แม่น นอนอยู่ละ ว่าเลขสิออกตัวนี้ล่ะว่าซั่น
เออ
เดี๋ยวละว่าตัวใดล่ะว่าซั่น
เออ
โอ้ย 709 ว่าซั่น
โอ้
เดือดขึ้นเนาะ คนมาบอกเลข พ่อใหญ่
เอ๊ะ
ปลุกผู้ป่วย พ่อใหญ่จอย พ่อใหญ่จอย คนมาบอกเลขข่อยว่าซั่นตัวใดเฒ่าซั่น
ผีหรือคนล่ะ
ผีล่ะ ผี เสียงผู้ชาย
เสียงผู้ชาย
เสียงผู้ชายกลางคนนี่ล่ะ
แต่ว่าคิดว่าเป็นผี
คิดเป็นผี เลขสิออกแล้วเด้อ ว่าซั่น ออกตัวใดล่ะเลขมัน
เออ
709 ว่าซั่น
อย่างว่ายายอ้วนไปเว้าสู่ฟังว่าเมื่อคืนว่าไปเว้าสู่ยายจอยฟังว่าฝันได้เจเอ ได้ 190 ยายจอยเลยว่า เอ้า ตรงกัน
กัน เออ ฝันก่อนยายอ้วนสิมา
จังว่าได้คุยกับยายอ้วน เอ้า เพิ่นคือบ่บอกผมว่าซั่น
เพิ่นบอกสู่ยายฟัง
เออ
ปลุกพ่อตูนผู้ป่วยน่ะ ฟังแต่ดึกๆ พุ้น เขาก็ฝันเขาจะมาบอกเลข ตัวใดล่ะ ซั่นละว่า 709 ว่าซั่น
709 เอาตรงกับยายอ้วนเลยเนี่ย เขายายอ้วน 190
ฝันก่อนยายอ้วนมา
เออ บาดนี้ยายอ้วนฝันว่าไม่ได้นอนอยู่เฮียนเจ้าเด้ ยายจอย เลขคือตรงกันเทละบัน
แต่ว่านอนเฮียนน้อง แต่ว่าฝันได้ไปนอนเฮียนนำเจ้า
บ่เคยฝันจักเทื่อเลยล่ะ มันแต่ฝันนี่ล่ะ บ่เคยฝันจักเทื่อ มีแต่คนป่วยฝัน
เอา ธรรมดายายจอยก็บ่ฝันเด้ท่านผู้ชม
บ่ฝันจักเทื่อ
บ่าวเฒ่าก็ถามอยู่ เออ
ฝัน
บ่ฝันสามีแล้วว่าเราบ่ฝัน
บ่ฝัน มันก็แต่ฝันขึ้นเลยล่ะ
โอ้
ก่อนยายอ้วนสิมาคือมื้อหนึ่ง
โอ้
ยายอ้วนยังสิมามื้ออื่นสิ ยังคืนสิจะกะฝัน
เออ โอ้
เอ้ย กูให้ฝันจักเทื่อเนาะ ซั่น เสียงผู้ชายกลางคน แต่ว่าผีนั่นล่ะ แต่ว่าเป็นผีล่ะ ผู้ชายกลางคนก็ว่ามันเฒ่าร้องกลางคนนี่ล่ะ เลขสิออกตัวนี้เด้อ ว่าซั่นโอ้ย
เออ
ตัวใดล่ะ ว่าซั่น ยายว่า 709 ว่าซั่น
โอ้
สะเดือดขึ้น โอ้ย ว่าซั่น สะเดือด โอ้ย ว่าซั่น
จอย
พ่อใหญ่จอย พ่อใหญ่ว่า ข้อยฝัน ว่าซั่น จะฝันอีหยังล่ะ ว่าซั่น ว่าจะมาบอกเลขข้อยตัวใดล่ะ ว่าซั่น 709 แล้วว่าจังซี่ล่ะ ซั่น ยายว่า ข้อยฝันจักเทื่อได้ตู้ ว่าซั่น ยายว่า ฝันเขาจะมาบอก สะดุดขึ้นเลยว่าซั่น เมียขึ้นเลยว่าซั่น ตึงตังมือตาขึ้นเลยว่าซั่น ตัวนี้ล่ะตู้
709 ท่านผู้ชม
ได้คักได้แน่ซั่น จักสิแม่นบ่แม่นเนาะความฝัน
เออ เอาธรรมดาเพิ่นบ่ค่อยฝันเด้อพี่น้อง
บ่ค่อยฝัน
บ่ฝันจักเตี้ยนี่
แต่ว่าอันนี้นะ มาตรงกับยายอ้วน ยายอ้วนเพิ่นฝันว่าได้มานอนอยู่เฮียนยายจ่อย
ยายจ่อย
บาดนี้ตัวเลขลอยมา
ตัวเลขลอยมา
เขาคือเข้ากัน
มันคือเข้ากันแท้ล่ะ
จ่อยเพิ่นฝันก่อนยายอ้วนมาอยู่
เออ
น้องจังมา
เพิ่นเล่าให้ฟัง ยายอ้วนเล่าให้ฟังเมื่อวานว่า เอ้า ว่ายายจ่อย ไอ้ยายอ้วนฝันได้เลขตัวนี้ บัดยายจ่อยเลยว่า เอ้า คือมาได้ เอ้า
บ่ได้คือตรงกัน
เพิ่นคือบ่เล่าให้ฟังซะดอก
ยายบ่เล่าซื่อละ ยายว่าย่านว่า นำมาฝันบ่คิวกัน
ยายเว้า ยายข่อยเว้าสู่น้องฟัง
ย่าน เลยบ่กล้าบอก
คืน
เออ
บอกแต่กับพ่อใหญ่บ้านล่ะ
บอกก็บอกว่าป้าใหญ่
กับไปเฒ่าอ้วนมากก็เลยเว้าสอนให้เป็นอ้วนฟัง อ้วนอ้วนเลยละฝันว่าคนมาบอกคือผีนี่ล่ะว่าซั่น ว่าเลขสิออกตัวนี้แล้วเด้อ ได้แล้วว่าซั่น มันตัวใดล่ะยายละว่าซี่ล่ะ 709 ว่าซั่น
หลายปีแล้วเด้อ
จะเดินมือตาขึ้นหมู่
เนาะ โอ้ย บ่แน่เด้ บัดถ้าเพิ่นมาให้โชคเนาะ
แล้วบ่ฝันจักเทื่อนี่
บอกเลขข่อยว่าซั่น ตัวใดล่ะว่าซั่น 709 แล้วว่าจังซี่ล่ะว่าซั่น
สะเดิดขึ้นเลยมา
มันเลข 0990 ตรงกันกับยายอ้วน แล้วก็เลข 1 พี่น้อง เลข 1 เลข 7 นี่แทนกันเด้
ซ้ำตัวเดียวกัน
เออ ซ้ำตัวเดียวกันเด้ท่านผู้ชม เออ
เป็นเลขตัวเดียว
ของยายอ้วนนี่ฝันว่าได้มานอนอยู่เฮียนยายจ่อย เห็นตัวเลขลอยมา ผู้เฒ่าซี้ฮ้องบอก 190 แต่ว่ายายจ่อยเพิ่นฝันว่าเสียงผู้ชาย เพิ่นว่าผีนั่นแหละมาบอก 709 โอ้
09
ถ้าแทน 1 กับ 7 นี่ตัวเดียวกัน ทั้งหน้า
บ่เคยฝัน
เออ 9009
ตกใจว่าบ่เคยฝันจักเทื่อ นี่สิออกนะตัวนี้
เออ
ได้แล้วซั่นเด้อล่ะ เขาก็จะมาบอกเลขข่อยว่า 709 ระวังสิว่าซั่น สู้กันกลางคืนเดึกๆ
ก่อนคืนน่ะ
ผู้ชายว่าซั่น
ก่อนอ้วนจะมา
ก่อนอ้วนจะมา อ่ะ อ้วนจะมาแต่มื้ออื่นจังกลางคืนสิ ได้ลงยายจ่อยก็ฝันเลย
ฝันคืน 25
ฝัน 25
อ้วนมาวันที่ 26
สะเดือดขึ้นป๊าด จะมาบอกคักบอกแน่เด้อ จะแม่นบ่เนาะ ว่าซั่นเนาะ ท่านผู้ชมเนาะ ความฝันก็ว่าจังซี่ล่ะ
ค่ะ
ตรงกัน
บอกคักบอกแน่น่ะ ฮ้องมาบอก เลขสิออกแล้วเด้อ ว่าซั่น ออกตัวนี้ละ ว่าซั่น
หาแม่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ ของยายอ้วนงวดที่แล้วนี่ 729 นะครับ 72 มา 27 ยายอ้วนกับฝันกับลงให้เอฟซีแล้วนะครับ เพิ่นฝันว่าเห็นตัวเลขมานอนอยู่เฮียนยายจ่อยนี่ล่ะ เพิ่นว่าฝันว่าได้มานอนอยู่เฮียนยายจ่อย เห็นตัวเลขลอยมา ผู้เฒ่าซี้ฮ้องบอก ตัวเลข 190 ลอยมา ตัวสีแดง แต่ว่าของยายจ่อยฝัน ของยายอ้วนฝันนี่คือ 190 ของยายจ่อยฝันมันว่าเสียงผู้ชายมาฮ้องบอก 709
จ้า
โอ้ 1 กับ 7 นี่ตัวเดียวกันได้อท่านผู้ชมเด้อ
ตัวเดียวกัน
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับผม นะครับ อันนี้พี่สาวฝันยายอ้วนนะครับ ตรงกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ เอา นะครับ พี่สาวนะครับ ยายจ่อยฝันท่านผู้ชมนะครับ 709
จ้ะ
บ่าวเฒ่าตัดให้ 09 70 79 กลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ตรงกันนี่กับยายอ้วนนี่ ท่านผู้ชม 1 กับ 7 นี่แทนกันตัวเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าของยายอ้วนเป็น 190 เน้นชุด 190 ท่านผู้ชมนะครับ 236 นี่เป็นบ้านเลขที่ยายจ่อย ยายอ้วนในความฝันเพิ่นว่าได้มานอนอยู่เฮียนยายจ่อย แล้วก็เห็นตัวเลขลอยมา ผู้เฒ่าซี้บอกฮ้องบอก 190 นะครับ อันนี้ของยายอ้วนนี่ครับ บ่าวเฒ่าก็เลยลงบ้านเลขที่เพิ่นให้นำ 236 นะครับท่านผู้ชม ของยายอ้วนก็เน้น 19 10 90 นะครับ ของยายจ่อย 709 นะครับ 09 70 79 นะครับ ตรงกันที่ 09 90 นะครับผม เอา นะครับ 23 26 36 นี่เป็นตัวรองเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ ของยายจ่อยนี่หางเดียวก็คือ 709 นะครับ โอ้ ฝันได้คักเลยติ
คักอีหลีนะ บ่เคยฝันจักเทื่อนะ
จังว่าท่านผู้ชม จังว่าอยู่มา แต่ถามยายจ่อยอยู่ ยายจ่อยเจ้าฝันนี่บ่ โอ้ย บ่ บ่ สั่นลา บ่ฝัน เล่าก็ได้
ว่าบ่ฝันเนาะ
เออ มักบ่ได้ข้าวเขียบมาให้ จับขึ้นมาให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งนะ
จับขึ้นมา จับมาให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งนะ
จับออกมาจากถุงไหมเออ
จับมาจากถุง
โอ้ เสื้อจะได้ซื้อเสื้อใหม่บ่เนาะยายอ้วน เออ ให้ยายจ่อยได้ซื้อเสื้อใหม่นำแน่เด้อ เออ ข้าวเขียบท่านผู้ชมนี่ข้าวเขียบ
นุ่มเนาะ
บ้านเฮา ท่านได้กี
ธรรมชาติ
ข้าวโป่ง ข้าวโพง แล้วก็นี่เป็นอึ่ง
แม่น
อึ่งไหมพี่เขย เพิ่นมักอึ่งเผาท่านผู้ชม แต่ว่าตัวไข่ ตัวไข่บ่ทันเขาเจ้า
เจ้าเรียกมาแล้ว
ตัวไข่เขาเจ้าไปหมดแล้ว
เหลือแต่เผาน้อย
โลละ 200 หนึ่งเอาพี่น้องนี่ แต่ว่าเนี่ยมาแค่ 100 เดียว เออ
ได้หลาย
ได้หลาย อึ่งไข่โลละ 400 เขาเจ้าไปหมดแล้ว บ่ทัน บ่ทันท่านผู้ชม ก็เลยได้ตัวบ่ไข่ ตัวบ่ไข่โลละ 200
ตัวบ่ไข่แล้วก็มา
เออ บาดตลาดมื้อนี้บ่มีหยัง แต่ว่าเพิ่นก็มี มื้อนี้เพิ่นมี เพิ่นจะทอดปลา สองเฒ่าทอดปลา ซื้อมาให้มื้อวานนี่ละ ซื้อมาฝากยายน้ำตาร่วงนำ
ยายน้ำตาร่วงก็เอาไปแล้ว
เอาไปแล้วแม่นบ่
กับแตงโม
เออ อันนี้คันต้มบ่หมดก็แบ่งให้ยายน้ำตาร่วงไปต้มนำแน่เนี่ย
ได้แล้ว
ต้มหมดอยู่บ่อึ่ง เด็กน้อยกินอยู่บ่
ฮะ
หรือกินแต่คนป่วย
คนป่วย
ก็แบ่งให้เราต้มนำแน่ฮะ เราต้องถามเรา
ถามเรา
จะต้มหมดอยู่บ่อึ่ง
บ่
เมื่อคันมึง เออ
ตั้งหลายเนาะ
เออ
มันบ่ได้ตัวใหญ่เด้
แบ่งแยก เออ แบ่งให้ยายน้ำตา เอาเพิ่นก็กินผู้เดียวนึง เออ
กินผู้เดียว
ยายน้ำตาร่วงกินอยู่บ่
เออ คันบ่กินก็ไว้
ยายน้ำตาร่วงบ่กิน
บ่กินบ่
มื้อนี้เราจะนึ่งปลาที่เอาไปนะเนาะยาย
แคปหน้าจออีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้พี่สาวยายจ่อย จังว่าบ่เคยได้ยินว่าลาวฝันท่านผู้ชม จักจะแม่นบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าของยายอ้วนนี่แม่นอยู่ งวดที่แล้ว 729 เข้า 7227 งวดนี้ของยายอ้วนเน้นคักๆ คือ 190 นับตัวรอง 236 เน้นคักๆ คือชุด 19 10 90 กลับตัวด้วยของยายอ้วน นะครับ ของยายจ่อย พี่น้อง ถ้ามักก็หาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ 709 ตรงกันที่ 09 90 70 79 นะครับ พี่สาวบ่าวเฒ่าท่านผู้ชม สองคนก็ถือว่าฝันได้เลขตัวเดียวกันเนี่ย 1 กับ 7 เท่านั้นนะ เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ได้อพี่น้องเด้อ ถ้าหามัก ถ้าหาชอบ ถ้าถูกใจก็จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ ถ้าบ่ชอบบ่มักเบิ่งซื่อๆ ท่านผู้ชม หาเอฟซีถาม ยายจ่อยอายุเท่าไหร่ล่ะ จำอายุได้บ่ล่ะ
63 บ่แม่น 63 64
เฮ้ย ใส่ความไม่ควรแม่
ความไม่ควร
63
63
ไปยุดมา 63
เออ ยายจ่อย 63 เด้อ พัดตรงกับบ้านเลขที่ 36 เออ ยายอ้วน 57
แม่น
ยายอ้วน 57 พี่สาว 63 ท่านผู้ชม โอ้ ตรงกับบ้านเลขที่นี่แหละ
ตรงกับบ้านเลขที่
236
236
เออ 36 ออกดีดี
แม่น นี่ นี่ มันออกดีอยู่
เออ ทะเบียนรถ 7736 บ่
เออ 7736
ทะเบียนรถ 7736 เอานะครับท่านผู้ชม ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผม ขอบคุณยายอ้วนยายจ่อย
ค่ะ
ให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ